แคมครับวันนี้ผมจะมาแข่งกินตะลิงปิงกับแม่เท่านะครับ กินยังไงก็ได้ห้ามแสดงสีหน้านะครับ ว่ารู้สึกเปรี้ยวมา แม่เท่า
เอาเอาจิ้มเลยค่ะจิ้มไปเลยค่ะ
ไปจิ้มไปจิ้มไปจิ้ม อ่ะเริ่มที่แม่เท่ากันเลย กัดงับ เอาแบบ เอาแบบทั้งลูกทั้งลูก เออแสดง
อืม
เฮ้ยไม่เปรี้ยวเลยอ่ะเฮ้ย
<laughs>
มาแล้วมาแล้ว
อืม
เฮ้ยไม่เปรี้ยวเลยเหรอ
ไม่เปรี้ยวอร่อยมาก
ดูผมครับดูผมต่อไปตามผมละ ทุกคนคิดว่าใครชนะแม่เท่าบวกหนึ่งผมบวกสองนะครับคอมเมนต์มาเลยครับคอมเมนต์มาเลย